สวัสดีมิตรรักที่น่ารักทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาอัปเดตราคาของบอนหูช้างด่างขาวกันนะคะ ทุกคนซึ่งบอนหูช้างด่างขาวเนี่ยนะคะ เป็นไม้ด่างเมื่อในอดีตที่ราคาสูงถึงสูงมากสูงมากจริงๆนะคะ แล้วก็เป็นไม้ด่างที่ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงในอดีตนะคะ เพราะว่าได้ออกข่าวหลายสำนักเลยนะคะ ถ้าใครเคยติดตามนะคะ ก็จะเห็นแบบว่ามีเอาบอนหูช้างไปแลกรถหรือว่าอะไรต่างๆนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าณช่วงนี้นะคะ วันที่ได้อัปเดตเนี่ยเป็นวันที่ 5 เมษายน 2566 นะคะ ทุกคนค่ะมาดูราคาในช่วงนี้กันว่าราคาเขาอยู่ที่เท่าไหร่กันคะต้นแรกเนี่ยนะคะ ทุกคนเป็นด่างขาวมิ้นท์นะคะ ทุกคนเป็นบอนหูช้างด่างขาวมิ้นท์นะคะ ซึ่งแบบว่าโหด่างจัดด่างสวยมากๆเลยนะคะ ทุกคนค่ะก็มี2ใบนะคะ แต่ใบใหญ่มากๆเลยนะคะ เจ้าของไม้เขาเปิดราคาอยู่ที่ 590 บาทนะคะ ทุกคนค่ะ ซึ่งราคาดีงามมากนะคะ ราคาของบอนหูช้างหรือว่าไม้ด่างในตระกูล alocasia เนี่ยเรไม่ได้อัปเดตนานมากๆแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้เรจะสนใจเสน่ห์จันทร์บุษราคัมเป็นพิเศษนะคะ พอได้ย้อนกลับมาดูก็รู้สึกว่าโอ้ราคาลงเยอะเหมือนกันนะคะ ทุกคน มาดูต้นต่อไปกันค่ะ ต้นนี้นะคะ ทุกคนคะ เป็นต้นที่สมบูรณ์นะคะ ใบด่างสวยมากๆเลย เจ้าของไม้เขาเปิดอยู่ที่ 790 บาทรวมส่งนะคะ สำหรับเครดิตเจ้าของไม้นะคะ ทุกคนเรจะใส่เครดิตให้กับทุกๆต้นเลยนะ ใครสนใจก็ลองติดต่อสอบถามไปได้เลยนะ ราคาที่เรนำมาอัปเดตให้ทุกคนทราบในวันนี้นะคะ เป็นราคาที่มีการมาลงโพสต์ขายในกลุ่มของบอนหูช้างด่างขาวบอนหูช้างด่างเหลืองนะคะ ใครสนใจก็ลองไปติดตามไปดูได้เลยนะคะ ซึ่งต้นสวยๆราคาดีๆมีเยอะมากๆเลยค่ะทุกคน มาดูต้นต่อไปกันค่ะ เจ้าของไม้ท่านนี้นะคะ ทุกคนค่ะก็มาลงขายแบบโพสต์ล่าสุดเลยนะคะ ทุกคนค่ะแล้วก็ขายในราคาอยู่ที่ต้นละ 390 บาทนะคะ มาดูตัวอย่างต้นที่เจ้าของไม้ท่านนี้ลงขายนะคะ ทุกคนค่ะในต้นแรกนี่นะคะ ก็ด่างขาวแบบด่างเยอะด่างจัดเชียวค่ะทุกคนใบใหญ่แล้วนะมี2ใบค่ะโอ้390 ราคาดีงามมากๆเลยนะ เจ้าของไม้ท่านนี้นะคะ ก็มีหลายต้นที่ลงขาย 390 นะคะ ทุกคนค่ะ แต่ละต้นนะคะคือด่างจัดด่างชัดสวยงามมากๆเลยนะคะ นี่ที่เรนำมาฝากนี่นะคะ ใครสนใจก็ลองติดต่อสอบถามไปได้เลยนะ แต่ยังไงนะคะ ก่อนจะโอนเงินทุกคนต้องเช็คเครดิตเจ้าของไม้ด้วยนะทุกคนนะ และทุกคนมาดูต้นนี้กันค่ะ ทุกคนค่ะต้นนี้ด่างจัดนะคะ ใบสมบูรณ์มากๆมี4ใบนะคะ แล้วดูราคาที่เจ้าของไม้ตั้งนะคะ ราคาอยู่ที่ 350 บาทนะคะ ก็จะเห็นทั้งหน้าไม้และก็ความสูงนะคะ เจ้าของไม้ก็ถ่ายรายละเอียดของไม้ลงไว้อย่างชัดเจนนะคะทุกคน ต้นนี้ก็เป็นเจ้าของไม้เดียวกันนะคะ ราคา 350 เช่นกันค่ะ ต้นนี้ลักษณะด่างชัดเจนเหมือนกันเลยนะคะทุกคนค่ะ ก็สวยงาม ใครสนใจนะคะ ก็ลองติดต่อสอบถามไปได้เลยค่ะทุกคนค่ะ ต้นนี้เป็นไม้หน่อนะคะ ต้นใหญ่แล้วนะคะ ต้นใหญ่แล้วจริงๆ ซึ่งเจ้าของไม้เปิดราคาอยู่ที่ 650 ค่ะ ก็พิจารณาเลยนะทุกคนดูสิ ต้นใหญ่ใบด่างชัดเจนมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะ มาดูต้นต่อไปกันค่ะ เจ้าของไม้ท่านนี้นะคะ ก็ลงขาย2ต้นไม่ได้บอกราคานะคะ ทุกคนค่ะ บอกว่าเป็นลักษณะด่างแบบด่างบลูมินท์นะคะ ทุกคนซึ่งเลยก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าด่างบลูมินท์เป็นชนิดก็คงน่าจะเป็นลักษณะ คล้ายๆมีสะเก็ดมิ้นท์นะคะ ทุกคน ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามไปได้เลยนะ ต้นนี้นะคะ 350 บาทอีกแล้วค่ะ ลักษณะด่างจัดมากๆเลย เลยอยากบอกว่า ราคาแบบ คือถ้าใครรู้ราคาเมื่อก่อนนะคะ จะรู้เลยว่าราคาโคตรแพงอะ แต่ตอนนี้ราคาก็จับต้องได้แบบมากแล้วนะทุกคนนะ มาดูต้นนี้กันค่ะ ต้นนี้ก็ด่างจัดด่างชัดทุกใบเลยใบใหญ่มากๆ ต้นนี้เจ้าของไม้บอกว่าเป็นด่างมิ้นท์แบบสเตียนะคะ เปิดอยู่ที่ 550 บาทค่ะทุกคนค่ะ ต้นนี้เป็นบอนหูช้างด่างขาวไม้หน่อนะคะ อันนี้คือตามรายละเอียดเจ้าของไม้ลงไว้ แล้วก็เปิดราคาอยู่ที่ 450 บาทส่งฟรีด้วยค่ะ ต้นนี้ก็เป็นบอนหูช้างด่างขาวไม้หน่อเช่นกัน เจ้าของไม้นะคะ เปิดอยู่ที่ 399 บาทค่ะ ต้นนี้เจ้าของไม้นะคะ บอกว่าเป็นไม้หน่อนะคะ เป็นด่างขาวมิ้นท์ค่ะ ลักษณะที่เราเห็นก็คือด่างจัดมากๆนะคะ ทุกคนด่างจัดแล้วก็สวยมากด้วย ต้นก็ใหญ่ใบก็ใหญ่นะ แต่ว่ามีใบเดียว เจ้าของไม้เขาเปิดอยู่ที่ 500 บาทรวมส่งนะคะ มาดูต้นต่อไปกันค่ะ โพสต์นี้นะคะ ทุกคนเจ้าของไม้นะคะ บอกว่า 400 บาททุกต้นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูต้นที่เจ้าของไม้ท่านนี้ลงขายกันค่ะ ต้นแรกก็คือต้นนี้นะคะ ก็ตามภาพเลยด่างจัดมากๆใบใหญ่ด้วย ต้นที่2ค่ะ ขาวเขียวชัดเจนค่ะทุกคน แล้วก็ต้นนี้นะคะ ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็ต้นละ 400 นะคะ ต้นนี้นะคะ เจ้าของไม้นะคะ ก็ลงบอกว่าเป็นไม้หน่อนะคะ แล้วก็ปล่อยอยู่ที่ราคา 450 บาทนะคะ ทุกคนค่ะ ก็ลักษณะความโตของต้นก็ตามภาพเลยนะ แล้วก็เจ้าของไม้ถ่ายใบด่างให้ดูด้วยนะ คือด่างจัดอย่างนี้เลยค่ะ ทุกคนค่ะ เจ้าของไม้ท่านนี้นะคะ ก็บอกว่าแบ่งปัน 300 บาท ซึ่งเรคิดว่าน่าจะเป็นกระถางละ 300 บาทหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ทุกคนค่ะ ใครสนใจก็ลองติดต่อสอบถามไปเลยนะ ต้นนี้เจ้าของไม้เปิดราคาอยู่ที่ 759 บาทนะคะ ทุกคน ซึ่งใบใหญ่นะ ใบสวยใบแข็งแรง แล้วก็ด่างจัดทุกใบเลยนะทุกคนนะ แล้วเจ้าของไม้นะคะ เขาก็ถ่ายความสูงนะคะ ถ้ามุมนี้เราก็จะเห็นลักษณะความสูงและความโตของต้นเลยเนาะทุกคนเนาะ สำหรับเจ้าของไม้ท่านนี้นะคะ ปล่อยแบบราคาแบบดีงามมาก เจ้าของไม้เปิดราคาอยู่ที่ 280 บาทรวมส่งนะคะ ทุกคนลักษณะด่างก็ประมาณนี้ความโตก็ตามที่เห็นในภาพเลยนะทุกคนนะ มาดูต้นต่อไปค่ะ เจ้าของไม้ท่านนี้นะคะ ขายแบบแพ็คคู่เลยนะทุกคน เปิดราคาอยู่ที่คู่นี้นะคะ เขาเปิดราคาอยู่ที่ 370 บาทนะคะ รวมส่งด้วยนะ ก็เป็นต้นไซส์ตะมุตะมิไซส์เล็กนะคะ แต่ลักษณะด่างก็ชัดเจนนะคะ ทุกคนค่ะ สำหรับโพสต์นี้นะคะ เจ้าของไม้ก็ลงขาย3ต้นนะคะ แล้วก็มีราคาแตกต่างกันไปนะคะ ก็จะมี 450 บาทนะคะ 400 350 ค่ะทุกคน มาดูต้นนี้กันค่ะ ต้นนี้นะคะ โอ้ด่างจัดมากๆ สวยมากๆ ด่างทุกต้นนะคะ ทุกคน เจ้าของไม้ลงรายละเอียดว่าเป็นด่างขาวมิ้นสเตียนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็เปิดราคาแค่ 500 บาทรวมส่งนะคะ ก็ลักษณะด่างก็ชัดเจนประมาณนี้ ความโตของต้นก็พิจารณาตามภาพเลยนะคะ ทุกคนค่ะ และนี่ก็คือราคาของบอนหูช้างด่างขาวนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวถ้ายังไงถ้าใครสนใจนะคะ คลิปหน้าเรจะเอาราคาของบอนหูช้างด่างเหลืองมาฝากกันนะคะ ทุกคน ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ให้คลิปนี้กันเยอะๆด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ จะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ใครยังไม่กดติดตามกดติดตามให้ช่องเรไรด้วยนะคะ จะขอบพระคุณมากๆๆเลยค่ะ ทุกคนค่ะ และสำหรับใครนะคะที่สนใจราคาของบอนหูช้างด่างขาวบอนหูช้างด่างเหลืองนะคะ สนใจเพิ่มเติมเข้าไปดูได้เลยนะคะ ในกลุ่มของบอนหูช้างด่างขาวบอนหูช้างด่างเหลืองนะคะ เป็นกลุ่มใน Facebook นะคะทุกคน และสำหรับใครที่ตัดสินใจจะซื้อไม้ออนไลน์ก่อนโอนเงินทุกครั้งเช็คเครดิตเจ้าของไม้ดีๆนะคะ ทุกคนค่ะ เพราะว่าโจรในกลุ่มของการขายไม้เยอะมากค่ะสำหรับคลิปนี้เรต้องลามิตรรักทุกท่านไปก่อนนะคะ ทุกคนค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเลี้ยงไม้ ใครลุ้นด่างอยู่ก็ขอให้ด่างจัดๆด่างไวๆใครสั่งไม้ออนไลน์มาก็ขอให้ตรงปกตรงใจค่ะ คลิปนี้เรลาทุกท่านไปก่อนนะคะ จนกว่าจะพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ